ไปไป
มาสิเอา
ไปนั่งรอกันนั่งรอ นั่งรอกลับเอา มาจากตลาดมหาชัย มาต่อรถ มาลง สามแยกบางบอน ลงบางบอนก็สินั่งรถเข้าซอย ไปไปแปดสิบสามทับหนึ่ง เดี๋ยวไปถึงสิบอกหรอก
แสวงพลาสติกนี่บ่
แม่นนี่
พลาสติกนี่แม่
บ่ได้ไกลนะข้ามสะพานหน่อยเดียว
พลาสติก
กำลังนั่งล่อออกจาก หน้าตลาด สี่ ถนน เอกชัย นั่งรอกลับ โรงงาน ไปแปดสามทับหนึ่ง นั่งรอ ตอนนี้ก็เข้าซอยแปดสิบสามทับหนึ่ง ตอนนี้กำลังข้ามคลอง ข้ามคลองข้ามสะพาน ใกล้จะถึงโรงงานแล้วพี่น้อง ใกล้จะถึงโรงงานแล้ว
ตรงนี้เนาะ
ขวามือ
โอเค
เอ้ถึงแล้ว ถึงโรงงานแล้ว เท่าไหร่หกสิบบาทติ
แม่น
เนาะมันก็บ่ไกลปานใดส่ำนี่บ่ได้สุดซอย
หาเงินก่อนเด้อตังที่ข่อยบ่เห็น
<laughs> นั่งรอมาจากตลาดบางบอน
งาน มีแต่แบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหานั่นก่อนหาเหรียญ ว่ามันอยู่ไสล่ะบัดนี้
<laughs> มีแต่แบงค์ใหญ่บ่
เออ เหรียญข่อยมีหอบมีหอบเนาะ
บรรยากาศที่หน้าโรงงาน
เจ้าก็ว่าไปว่ามันสิสี่สิบบาทนี่บ่ เออฮอดอยู่เนาะ
เรียน
หนึ่ง
เรียนก็ถึงอยู่ดอก
สองไป
รอเอาเงินทอน
อยากจะบ่ฮอดนี่
ขอบคุณครับพ่อใหญ่
ครับ
ขอบคุณครับ
ไป
เขาโรงงานแล้ว ไปแล้วเขาจะหิวดอกคุ คุเขาจะหิวดอกไป ยัง มาถึงโรงงานแล้วพี่น้อง มาฮอดโรงงานแล้ว มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อมีคลิปใหม่ๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีก เพราะว่าอยู่ห้องแถว คอยกับประมาณนี่แหละ วันเสาร์ วันพักผ่อน ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย